สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม ROV นะครับตามนั้นครับซึ่งตัวผมนะครับก็จะเป็นลูกหมาหน้าตาโง่ๆนะครับ ซึ่งเลเวลแค่14นะครับท่านผู้ชมครับ
Surprise, motherfucker.
เล่ นนานแล้วเล่นนานแล้วแต่ว่าตัวผมเลเวลแค่14นะครับเพราะว่ากูเล่นปุ๊บกูก็ลบครับลบปุ๊บเล่นได้หนึ่งตาก็ลบนะครับพอมีอารมณ์ก็โหลด พอเล่นเสร็จก็ลบนะครับท่านผู้ชมครับถามว่าทำไมแหละกูเหงา เหมือนไม่มีอะไรทำนะครับก็ไปเล่นกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับรหัสผมนะครับก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับ มีแต่ตัวฟรีแหมสายฟรีเลย5คนไปเลย ไปเล่นกันเลย โอ้ริชิด เอาเพื่อนไม่กดโอเคครับเพื่อนกดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค้างอ้าวเฮียค้าง มึงจะค้างเลยวะโอ้ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีตัวฟรีหลายตัวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเทพๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ากูไม่เล่นตัวฟรีเว้ยนี่กูเล่นตัวนี้เลย <laughs> กูเล่นตัวนี้มากเลย ไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นแต่เล่นแต่เหี้ยเลย <laughs> กูมีแผนชั่วทำแล้ว มาท่านผู้ชมครับ ก็ต้องถึงเวลาที่เราต้องเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอาของตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ครับ <laughs> มันท่าอะไรวะมันนึงขอลองกันนะโอ้ยเหี้ยแหลกโอ้ยเหี้ยโคตรแหลกเลยตัด โอ้โห ก็มีของให้เราออกนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ากูไม่ออกนะครับแต่ว่าทำไมแหละกูอินดี้ ไปกันเลย โอ้โห เหมือนว่าด้านบนจะตีกันแล้วว่ะเหี้ยเครื่องกูค้างอ่ะ มาเปล่ามาเปล่าโอ้โหเหี้ยมันมา เฮ้ยเพื่อนลุยลุยท่าโอ้โหเอาค้างเอาเมื่อกี้กูเปิด skill ให้ใครวะชิบหายมึงฟันไปเลยนั่นแหละเราก็เล่นท่ามัวไปเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเหี้ยค้างโดน ค้างเหี้ยโอ้โห มึงจะขากระดาษดีนะ ไอ้พ่อมึงเล่นเถอะเพื่อนฉันมาช่วยนายแล้วเอา ไอ้เหี้ยติดกระแบนสัตว์เอาไงเอาไงเฮ้ยกระต่ายกระต่ายสู้มันโอเคเดี๋ยวเราปล่อยท่าใส่มันนะครับท่านผู้ชมครับเอาเชี่ยมึงไปแล้วเหรอมาเปล่ามาเปล่าไฟไปก่อนครับท่านผู้ชมครับเก็บเวลไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาแต่เก็บเวลนะครับ กูปล่อยแม่งเลยเหี้ยมาดิเอาดิโหเครื่องกูว่าค้างที่ผ่ายเลยไอ้พ่อกูเล่นเถอะไอ้เหี้ยโอ้โหปั๊มเจก็ปั๊มเจก็ กูจะไปปั๊มจริงกับเหี้ย กูเลยโคตรกากเลยนะท่านผู้ชมครับก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้เหี้ยของกระตุกมากเลยใช่ไหมมันกระตุกขนาดนี้นะ ฟันไปเรื่อยครับท่านผู้ชมครับฟันไปเรื่อยเลยแล้วเพื่อนเอาไงเพื่อนไงโอ้ปล่อยท่าปล่อยท่าทีขอเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้เชี่ยกูมั่วไอ้สัตว์ โหแม่งโคตรค้างเลย เฮ้ยมันจะตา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 ยโอ้ให้กูฆ่าให้กูฆ่าจ้า โอ้โห โอ้โหป้อมล่างเพื่อนโอ้โหโอ้ยเคตัวนี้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 มาดิมาดิจะไปไหนจะไปไหน ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนโอ้โหเหี้ยมึงเล่นไล่จับกันเลยชิบหายเอากูจะวิ่งไปป้อมยิงจับเหี้ย โอ้โห มึงสามตัวเลยอ่ะโอ้โหมึงดิกูสู้ด้วยโอ้กูไปกัน ของกูไม่ออกด้วยกูอินดี้เพื่อนกระต่ายสู้มันยังไงโอ้โหนี่นะครับที่เพื่อนเรามานะครับท่านผู้ชมครับดูดิมาเพ่งกันแนบเลยนะฮะ เพ่งกันแนบเลยปล่อยท่าก่อนไอชิ้นดึงได้วะตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นครับท่านผู้ชมครับอ่ะดึงเลยเอาเชี่ยเอา อะไรวะเนี่ยดูเพื่อนนะครับโอ้โหเหี้ยสามตัวเลยเหรอโอ้แล้วดูฝั่งเราดิครับไอ้กระต่ายโดนลุมโอ้โหกระต่ายสู้มันกระต่ายโอ้ยไอ้นี่มาช่วยไอ้นี่มาช่วยยังไงครับยังไงครับกระต่ายโดนตีไอ้นี่ตีนี่ครับหมอมัวโตหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแหมโหเชี่ยดูจากสถานการณ์แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยป้อมลากก็แตกป้อมกลางก็แตกโอ้โหสงสัยเราต้องเล่นแบบ original เลยนะไง original เลย มาเอาเปล่าเอาเปล่าจะตีป้อมแตกเลยกูดึงแม่งเลยเอาดิโอ้โหแม่งคือไอ้เหี้ยเล่นโอ้โห กูยังไม่ตามเหี้ยเลย และเครื่องก็โคตรค้างเลยชิบหายโอ้เชี่ยป้อมจะแตกอะเพื่อนเราจะไปช่วยนายแล้วนายจงรอเราก่อนนะไอ้นี่รอดไหม โอเคเยี่ยมเพื่อนนายนี่โหดมากเลยนะครับโอ้โหดูป้อมเรากับป้อมมัน ไอ้เยี่ยป้อมเราที่แตกกระจุยเลยนะครับป้อมมันนี่โอ้ ป้อมกายยังไม่แตกเลยโอเคเราจะฟันให้แตกนะครับท่านผู้ชมครับอ๋อ โอ้ยมึงลงควิกแล้วอ่ะ แหมกูขายของให้หมดเลยกูอินดี้ เล่นแบบไม่มีของตรงนี้มันจะบอกไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมครับว่าให้เราแบบโจมตีด้านในนะครับหรือว่าให้เราไปด้านในนะครับท่านผู้ชมครับซึ่ง เพื่อนที่พบกัน อุ้ย assassin โอ้โหเฮียตัวกูช้าว่ะฟันแม่งเลย เอาดิเอาดิเอาเปล่าเอาเปล่าอีหนู มึงตายไปซะแหมแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยดูสกอร์เลยค่าสูตรตาย7โอ้โห กากยิ่งกว่ากากเอาเปล่านายจะเอาเปล่าโอ้ยตัวหนู เอาเปล่าเอาเปล่าอะ อย่าเพิ่งเต้นนะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไอ้ตัวใหญ่นี้ป่ะครับ ตัวนี้แบบคนละไซส์เลยนะครับแหมซึ่งตัวนี้แบบของก็ไม่ออกนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าถามว่ากูมาตรงนี้ทำไมล่ะครับกูจะมาฟันแม่งเลย โอ้โหไอ้เหี้ยดูตัวไม่ได้โอ้ ไอ้เหี้ยมาดิเอาดิเอาป่ะเอามึงกูสู้ด้วย โอ้ยโอ้โหตัวกู ไอ้เหี้ยเลือดกู ตังค์มีอยู่ 5,000 โอ้โหแต่ว่าเรากลับไม่ได้ซื้ออะไรนะครับท่านผู้ชมครับแหมเล่นแบบโดดๆเลยโดดๆเพรียวๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมว่าผมจะลองแบบลักลอบไปตีถ่านมันดูนะครับท่านผู้ชมครับแหมลักลอบไปตีถ่านเลยตีแบบเนียนๆนะฮะเนียนๆเลยเฮ้ยอุ้ยชิบมันมองเห็นปะมองไม่เห็นเอาการนี้แหละ ฟันโอ้โหไอ้แย่จะตีมาโอ้ทีมาบ้ากูว่า ให้กูได้ตีหน่อยเถอะเพื่อนกูตายหมดเลยใช่ไหม โอ้มันมาตีป้อมมาแล้วยังไงครับยังไงครับจะเอาเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยตัวกูนี่แทบไม่สะกิดมันเลยใช่ไหมจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะไปไหนครัชมันไม่ดีรู้ไหมการตีป้อมคนอื่นนะฮะอดิซินจะเอาเหรอ บ้าฟันฟันอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเอา ไอ้ยี่กูตายเลยสุดทีมปกป้องฐานของทีมเดี๋ยวเราจะไปช่วยนายเองแหมพระเอกมาแล้วจ้าโอ้โหเชี่ยโอ้โห แตกกระจุยกระจายกูว่าแหละ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love insanity, why are you my clarity?